เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับตัวบ้านสภาพดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่นราคาไม่แพงด้วยนะครับ 800,000 บาทครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงพื้นที่65ตารางวาน้ำไฟครบ มี3ห้องนอน1ห้องน้ำ สวยๆเลยทีเดียวนะครับเจ้าของขายเองนะครับไม่ใช่นายหน้าครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเข้าไปได้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงครับนส4จ พิกัดอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับแปลงนี้พื้นที่65ตารางวาขายเพียง 800,000 บาทครับ เหมาะอยู่อาศัยน้ำไฟพร้อมราคาย่อมเยา สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ